สวัสดีครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มา ชวนทำอาหารหรือว่ามารีวิวสินค้า <laughs> นะครับ แต่ว่าวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ใกล้ตัวนะฮะก็ปัจจุบันนี้เรารู้กันอยู่แล้วว่า โควิดนะครับโรคโควิดมันกำลังระบาด แล้วก็ตอนนี้ผมไปฉีดวัคซีน ป้องกันโควิด -19 มาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับแรกเลยขอเล่าประสบการณ์ดีกว่าเนาะนะครับสำหรับใครที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับและจะต้องไปฉีดวัคซีน ป้องกันโควิด -19 ที่สถานีรถไฟกลางบางซื่อนะครับหรือว่าเขาจะเรียกสั้นๆว่าสถานีกลางบางซื่อนะอันดับแรกผมลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนกับเครือข่ายโทรศัพท์มือถือนะครับมันก็จะมีทั้ง True Move AIS นะครับแล้วก็ DTAC นะผมลงไปค่ายหนึ่งแล้วเขาก็จะมี QR code นะครับ คล้ายๆอย่างเงี้ย นะครับให้เรานะฮะ แล้วก็มี SMS แจ้งเตือนมาว่าเราเนี่ยจะได้ไปฉีดวัคซีนวันไหนนะครับเวลาเท่าไหร่ผมได้ฉีดวัคซีนวันที่9นะครับสำหรับคนทั่วไปที่ไม่ใช่คนขับรถสาธารณะเนี่ยเขาก็จะเริ่มวันที่7มิถุนายนเนาะผมได้วันที่9เมื่อวานนะครับวันนี้วันที่10นะก็เลยมาเล่าให้ฟังหลังจากได้ วันที่จะไปแล้วเนี่ยนะครับก็เอารถยนต์ส่วนตัวไปนะครับไปที่ สถานีกลางบางซื่อนะครับโดยไปที่ถนนกำแพงเพชร2ก่อนแล้วผมก็ยูเทิร์นเข้า ถนนกำแพงเพชร6ด้านหลังสถานีกลางบางซื่อปัจจุบันเขาปิดอยู่นะครับแต่ว่าเมื่อก่อนเขาปิดอยู่แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเขาเปิดเป็นกรณีพิเศษเพื่อที่ให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถใช้เส้นทางนั้นไปฉีดวัคซีนที่สถานีบางซื่อได้นะครับหรือว่าอีกเส้นทางหนึ่งก็คือถนนกำแพงเพชรนะครับที่จะผ่านหน้าอตก.อะไรนั่นนะ ฮะไปทางนั้นก็ได้อันนั้นจะเข้าด้านหน้าเลยนะครับพอไปถึงปุ๊บนะครับเราก็อย่าลืมเลยนะครับบัตรประชาชนแล้วก็ แคปหน้าจอที่เราลงทะเบียนไปสำหรับผมจะเล่าในส่วนที่ผมลงทะเบียนกับเครือข่ายโทรศัพท์มือถือนะแคปหน้าจอไปพอเข้าไปถึงปุ๊บเราก็ ไปที่จุดลงทะเบียนนะครับมันก็จะมีจุดลงทะเบียนแล้วก็เอาที่เราแคปหน้าจอเนี่ยนะครับ พร้อมบัตรประชาชนไปลงทะเบียนเขาก็จะให้กระดาษแบบสอบถามมาแผ่นหนึ่งนะครับต่อไปเป็นจุดที่2เราก็ไปเขียนชื่อนามสกุลใส่เลขที่บัตรประชาชนนะครับแล้วก็ ทำแบบสอบถามแบบสอบถามก็จะมีประมาณว่า คุณ ได้มีโรคส่วนตัวอะไรหรือเปล่านะครับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือเราจะต้องถ้าไม่มีเราก็ตอบว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มีประมาณ7ข้อนะฮะหลังจากนั้นพอกรอกเสร็จแล้วมันจะมีข้อ3ที่เรายังไม่กรอกเพราะว่าเราต้องไปวัดความดันนะครับใครที่มีความดันต่ำเกินไปหรือว่าสูงเกินไปเนี่ยอาจจะต้องรอสักพักหนึ่งเพื่อให้ความดันมันปกติก่อนพอวัดความดันเสร็จแล้วเขาก็จะให้แผ่นสำหรับวัดความดันเนี่ย มาแนบกับเอกสารที่เรากรอกนะครับเพื่อไปยื่นในจุดที่3นะจุดที่3ก็คือจะเป็นการ ออกใบฉีดวัคซีนให้เราแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะใบนัด ครั้งต่อไปของผมเนี่ยเป็น AstraZeneca นะครับก็จะประมาณสัก12 สัปดาห์นะครับหรือว่าประมาณ3 เดือนจะให้ไปฉีดเข็มที่2เมื่อวานนี้ผมไปฉีดเข็มแรกนะครับพอได้ใบมาแล้วเนี่ยเราก็จะไป จุดที่ฉีดละ จะไปจุดที่ฉีดก็คือไปนั่งรอ นะครับไปตามเวลาที่เขาแจ้งไว้ใน แอปพลิเคชันเนี่ยที่เขาส่งมาเนี่ยก็ คนก็จะได้ไม่อัดหนาแน่นผมไปเนี่ยคนน้อยมากเลยนะ พอไปถึงก็ไปรอคิวประมาณ2คิวก็ได้ฉีดกับคุณหมอเลยนะครับแล้วเขาก็จะลงเวลาฉีดไว้ด้วยนะว่า เราไปฉีดเวลาเท่าไหร่แล้วจะให้ออกจากสถานีได้ตอนไหนนะครับ หลังจากฉีดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ถือใบที่คุณหมอให้เนี่ยนะครับไปนั่งรอ ประมาณ30นาที นะ จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูด้วยว่าเราอะครบ30นาทีหรือยังถ้ายังไม่ครบเขาจะไม่ให้ออกนะครับ ไม่ต้องหวังลักไก่ออกไปเลยเขาจะต้องมี ตาปั๊มสแตมป์ว่าเรา พักดูอาการครบ30นาทีแล้วนะครับภายในก็จะมีห้องน้ำนะครับมีประชาชน ทั่วไปก็ไม่ได้หนาแน่นอะไรมากนะฮะที่จอดรถโอเค นะครับผมเอารถส่วนตัวไปก็มีที่จอดเยอะแยะเลยนะฮะใครเอารถแท็กซี่ไปเขาก็จะวนเข้าไปจอดข้างในส่วนใครที่ไม่ได้เอารถส่วนตัวไปเดินทางสาธารณะรอบๆบริเวณสถานีกลางบางซื่อก็จะมีรถ shuttle bus นะครับคอยบริการวนอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะลงจุดไหนตรงสถานีรถไฟใกล้ๆก็จะมีรถ shuttle bus เนี่ยไปคอยรับคอยส่งอยู่นะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องการเดินทางเลยหลังจากผมนั่งดูอาการตัวเอง30นาทีนะฮะเมื่อวานไปกับภรรยาคนละเข็มนะก็โอเคครบเวลาที่เขา ให้นั่งพักแล้วก็ออกมากลับบ้าน หลังจากกลับมาเนี่ยมันก็จะมีเอฟเฟกต์เกิดขึ้นบ้างเล็กน้อยนะครับ เขาก็แจ้งมาอยู่แล้วว่า เวลาฉีดวัคซีนเสร็จเนี่ยมันจะมีอาจจะมีผลข้าง เอฟเฟกต์นะอาจจะมี อาการบวมแดงปวดนะครับเมื่อยเนื้อขั้นเนื้อขั้นตัวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางคนอาจจะมีไข้อ่อนๆแต่ของผมเนี่ยมันจะปวดแบบ ตุยตุย ตุยตุยใช่ไหม <laughs> มันไม่ใช่ใช่ไหมอันนั้นเหมือนกับคนปวดท้องปวดเหมือนยังไงอ่ะ เหมือนโดนผึ้งต่อยอ่ะวันเนี้ยนะครับแล้วก็ตอนกลับมาเมื่อวานรู้สึกจะหิวหิวเป็นเพราะว่าตัวเองไม่ได้ทานข้าวกลางวันไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอาการกระหายน้ำเนี่ยก็จะมีบ้างนะครับกระหายน้ำปากแห้งคอแห้งเนี่ยนะก็จะมีบ้างนะครับแต่ส่วนภรรยานี่ก็จะ ประมาณว่าอาจจะมีไข้อ่อนๆนะครับอันนี้เป็นเอฟเฟกต์เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปฉีดนะฮะงดเรื่องกาแฟคาเฟอีนแอลกอฮอล์นี่เลยนะฮะเพราะว่ามันมีผลต่อความดันจำได้ไหมผมเคยรีวิวเรื่อง เครื่องมือวัดความดันไปอะนะฮะอันนี้ต้องงดเลยนะครับกลับมาก็ดูอาการตัวเอง24ชั่วโมง48ชั่วโมง72ชั่วโมงนะครับประมาณสัก3วันดูเอฟเฟกต์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเนาะเบื้องต้นก็สะดวกง่ายไม่มีปัญหานะครับในการฉีดต่อไปก็รู้ละว่าเข็มที่2เนี่ยจะเดินทางยังไงเตรียมตัวยังไงนะครับอันนี้มาเล่าให้กันฟังสำหรับคนที่จะไปฉีดวัคซีนที่สถานีรถไฟกลางบางซื่อนะครับถ้ามีคำถามอะไรที่ สอบถามเพิ่มเติมเนี่ยก็ใต้คอมเมนต์นะผมจะลองหาคำตอบมาให้อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะ <laughs> ทางอื่นที่เข้าได้ยังไม่รู้เลยอันนี้ก็คือแบบโดยตรงเลยนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปสั้นๆนี้นะครับอย่าลืมนะฮะก็มันเป็นเรื่องใกล้ตัวเราเนาะผมก็มีลูกเล็กด้วยต้องป้องกันตัวเองแล้วก็ลูกๆด้วยโอเคนะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ